สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเราจะนำเสนอเรื่องปดิวรัดานะคะ เป็นละครไทยเรื่องหนึ่ง หลักๆก็คือให้แง่คิดในด้านความรัก การครองเรือนค่ะ แล้วก็การสร้างครอบครัวด้วยความรักนะคะ เรื่องนี้คือให้ข้อคิดดีๆแก่คนดูด้วยค่ะ โดยหลักๆก็คือจะมีสี่หัวข้อหลักๆก็คือบรรทัดฐานทางสังคม สถานภาพ บทบาท แล้วก็การควบคุมทางสังคมค่ะ
สมาชิกในกลุ่มมีดังนี้ หนึ่ง นางสาวดารัณรัตน์ มงชู สอง นางสาวปริมญาดา หมัดสอ และ สาม นางสาวเขมิศรา คงยุติ
บรรทัดฐานทางสังคมจะแบ่งเป็นวิถีประชาวิถีชาวบ้านค่ะ ในสมัยก่อนการแต่งงานเป็นเป็นเรื่องที่ยาก ต้องตามที่ผู้ใหญ่สั่งโดยไม่มีความรัก ในสมัยก่อนการแต่งงานเป็นเรื่องของครอบครัวและผู้ใหญ่เป็นหลักค่ะ แล้วก็คู่บ่าวสาวมักไม่มีโอกาสได้เจอหน้ากันก่อน แล้วก็ผู้ใหญ่จะเป็นผู้ที่เจรจาและตกลง โดยคำนึงถึงความเหมาะสมเป็นหลักก็คือฐานะค่ะ แล้วก็ชื่อเสียง ความสัมพันธ์ระหว่างตระกูล บรรทัดฐานทางสังคมอย่างที่สองนะคะ คือการแต่งงานจากความไม่เข้าใจกัน แล้วก็ไม่เต็มใจอย่างหนึ่ง ในเรื่องปดิวรัดานะคะ การแต่งงานของตัวละครชายหญิง เกิดขึ้นจากความจำเป็นและความคาดหวังของครอบครัวค่ะ โดยไม่มีความรักเป็นพื้นฐาน ตัวอย่างที่สะท้อนถึงในบรรทัดฐานนี้นะคะ ก็คือสังคมในอดีตค่ะ คือการแต่งงานนี้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่หน้าที่หรือว่าการงานมากกว่าความรักค่ะ บรรทัดฐานทางสังคมอย่างที่สามค่ะ คือการรักษาชื่อเสียงของครอบครัว มีความรักเหนือความต้องการความเป็นส่วนตัวค่ะ ก็คือตัวละครนี้แสดงให้เห็นถึงว่าชื่อเสียงของครอบครัว ถือเป็นสิ่งสำคัญกว่าความรักของตนเองค่ะ การแต่งงานของตัวละครไม่ได้มาจากความเต็มใจโดยเป็นอย่างแรก แต่เป็นการที่ต้องปฏิบัติตามหน้าที่ของตัวเองค่ะ
สถานภาพนะคะ ศรัณย์ ศิวเวชหรือว่าพระเอกของเรานะคะ เป็นข้าราชการที่ได้รับความเคารพในสังคม แต่มีปมในใจที่เกิดจากครอบครัว ต่อไปนะคะ ลินบราลี่นางเอกนะคะ นางเอกเป็นหญิงสาวที่ถูกจัดให้แต่งงาน แต่ก็มีสถานภาพต่ำกว่าฝ่ายชายในสายตาคนอื่นค่ะ
บทบาทนะคะหนึ่งเป็นตัวของพระเอกก็คือสรัญศิวเวชพระเอกเป็นปลัดอำเภอและต้องมีพื้นฐานของความซื่อสัตย์เพราะตัวเองเป็นข้าราชการค่ะ แล้วก็ต้องเรียนรู้ที่จะเปิดใจให้กับตัวของนางเอกก็คือริน ซึ่งเป็นคู่หมั้นของตัวเองตั้งแต่ตอนเล็กค่ะ ในส่วนของนางเอกนะคะก็คือรินบาราดี ต้องเป็นภรรยาที่ซื่อสัตย์แล้วก็เรียนรู้ที่จะปรับตัวจากการที่ต้องย้ายมาอยู่ต่างบ้านต่างเมือง แล้วก็ต้องทนกับความเย็นชาของพระเอกในช่วงแรกค่ะ เพราะว่าเพิ่งมาเจอกัน ครอบครัวและเพื่อนร่วมงาน บทบาทก็จะสะท้อนบทบาทของผู้กำหนดกฎเกณฑ์ในสังคม และเพื่อนร่วมงานเป็นข้าราชการที่เกี่ยวข้องทางกฎหมาย
การควบคุมทางสังคมนะคะ จะมีหัวข้อดังนี้ หนึ่ง การควบคุมภายในมาจากขนบธรรมเนียมและคำพูดของผู้ใหญ่ เช่น การบังคับให้แต่งงานเพื่อคู่หน้าและรักษาชื่อเสียงของตระกูล กฎเกณฑ์และหน้าที่ข้าราชการส่งผลต่อพฤติกรรมของพระเอก พระเอกจะมีความซื่อสัตย์และยุติธรรมเสมอค่ะ การควบคุมภายนอก ถ้าไม่ปฏิบัติตามบรรทัดฐานหรือหน้าที่ก็จะถูกลงโทษทางสังคม เช่น การถูกนินทา การถูกลดคุณค่าทางสายตาของชุมชน เรื่องข้าราชการถ้าพระเอกไม่มีความยุติธรรมหรือซื่อสัตย์ก็อาจจะถูกลงโทษตามกฎหมายได้ค่ะ
กลุ่มของดิฉันขอจบการนำเสนอการวิเคราะห์ละครเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บอกให้รู้ได้ไหมว่าใครที่เธอรัก